เราอดใจไม่ได้จริงเราเห็นแล้วเราแบบ มันอดใจไม่ได้อะเพื่อนๆดูสิ ดูค่ะ เดี๋ยวต้องมาเก็บเดี๋ยวต้องมาเก็บ สวัสดีจ้าทุกคน เราจะรีวิวให้ดูต้น แบล็คเบอรี่แล้วก็ลูกแบล็คเบอรี่ดกมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปจองไว้ก่อนวันนี้ไม่มีเวลาเลย เดี๋ยว อีกวันหนึ่งเราจะมาเก็บค่ะวันนี้จะถ่ายดูว่าดกขนาดไหนที่อดใจไม่ได้มาดูกันนะคะ โอ้โหดูสิเนี่ย อันนี้ร่วงไปเยอะเลย <laughs> ไม่ได้เลยเราอดใจไม่ได้เลยเห็นไหมนี่ เราจะเก็บให้ดูเฉยๆจ้ะ นี่นี่นี่เพื่อนๆดู นี่จ้าโอ้โหดูสินี่ เยอะเลยจ้าลูกมันเยอะเลยตรงนี้ นี่จ้าอุ้ยดูสิเนี่ย อันนี้นี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวขอเก็บกินก่อนนะลูกใหญ่มากเลย ดูสิ นี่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  ดูดูดูทุกคนดู โอ้โหนี่เราจะเก็บกินนะ มันเยอะอะ เพื่อนๆมันเยอะมากเลยดูสิคะดูช่อนั้นดูช่อนั้น โอ้ แล้วก็ช่อนี้ เดี๋ยวนะ ช่อนี้ดีกว่า ช่อนี้ช่อนี้โอ้โห ยายยาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเนี่ยอดใจไม่ได้เลย โอ้อยากให้ดูช่อนี้ ชัดๆเลยอุ้ย นี่จ้าเพื่อนๆดูช่อนี้ นู่นอีกนู่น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  นู่นอีกจ้านู่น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  เดี๋ยวเราขอเก็บช่อนี้ก่อนนะ เราอดใจไม่ได้จริงเราเห็นแล้วเราแบบ มันอดใจไม่ได้อะเพื่อนๆดูสิ ดูค่ะ เดี๋ยวต้องมาเก็บเดี๋ยวต้องมาเก็บ นี่จ้า กินเลยนะ มันหวานมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มันหวานมากๆเลยอ่ะ กินหมดเลย มาจ้า เราจะให้เพื่อนๆดู เนี่ยมันอดใจไม่ได้หรอกจ้า เพื่อนๆดูดิ นี่มันจะอดใจได้ยังไง มันดกขนาดนี้ เพื่อนๆดูนั่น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  วันนี้เราไม่มีเวลาจริงๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เรามาเก็บอดใจไว้ก่อน นี่อีกจ้า นี่อีก อุ้ย เยอะไปหมดเลย โอ้โห มากมาย มากมาย ดูสิคะ ดูจ้า ดู ดูนี่ นี่ นี่ อยากให้ดู มันสุกเต็มที่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเราต้องมาค่ะ มันอดใจไม่ได้แล้ว ต้องมาจ้า ต้องมา ดูสิคะ โอ้ย อันนี้สุกแล้วนี่ หวาน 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 อยากให้เพื่อนดูใกล้ๆ แถวนี้จะแล้งนิดนึง แต่ว่า โอ้โห ดกดก นี่จ้า ดูเลย อือหือ ดก นี่จ้า กำลังสุกเลย ยิ่งอากาศร้อนๆด้วย นี่